สบายดีบ่ลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน สบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อ กินข้าวบ่
อืม
ปั่นข้าวพี่น้อง
กินกับ
แม่เลี้ยงกำลังว่าสิเตรียมเครื่องไปขายน้ำ
ก็บ่ได้ลายซ้ำ
กำลังว่าสิเตรียมเครื่องไปขายน้ำแต่ว่าต้องป้อนข้าวลูกซะก่อน เพราะว่าเฒ่าแม่กับเฒ่าพ่อน่ะออกนาไปแก่ฟืนเมื่อวานนี้บ่ได้ออกไปแก่เมื่อวานนี้เฒ่าพ่อหยุด เพิ่นบ่สำบายเลยหยุดกินข้าวกับหยัง กินข้าวกับปลากระป๋อง ปลาในกระป๋องกับบักม่วงสุกเนาะ บักม่วงในเรือนแม่ลิงเองสุกแล้ว พอได้กินบัดนี้ มันมีหลายส่ำทั้งส่ำหมากน้อย ทั้งส่ำหมาก พอดีกินส้มแล้วก็หมากสุกเป็นหลายหลายอันเครือ มาเด้อแม่ป้อนมา โอ้ย ให้ปลาบักอ้ายนอนนี่ ไอ้ลิงนี่ปลาบักอ้ายนอนไปโลด บอก ไอ้ลิงนี่ปลาบักอ้ายนอนไปโลด อ้ายก็อยากกินข้าว อยากกินข้าวกับอยากเล่นติ๊บข้าวนะพ่อส่ำกันพี่น้องเอ้ยบุญ
ข้าวนี่แหละสิกินข้าวบ่ได้เล่นอยู่ข้าว
เอาลองเลย แม่ป้อนมาเอามามามา มา เก่ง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  เก่ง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  อะกิน อันนี้มะม่วงเอาลงซะก่อน นี่ บ่เห็นถ้วย ติ๊บข้าวนี่อยู่ลุ่ม อาลิงมัมซาลิงอะมัมซาลิงอะมัมซาลิงอะ อะมัมซาลิงอะอะอะ เก่ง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  เก่ง อะยำแขวเต็มปากเลยยำ กินข้าวเหนียวมีบุญนะ กินข้าวเหนียวแล้วยำยำ แซ่บบ่ลิง ลิงแซ่บ
แม่เขายายามา หาทางไหน เขาอยากกินให้มันเบิด
กินมันอิ่มกินมาอิ่ม ยำมากินมาอิ่ม
กินบ่อิ่มนะก็เอาอีก
กินมันอิ่มจะไปขายนะน้ำแม่
กินบ่อิ่มนะไปขายน้ำกระทุ่งยางมาใส่
มื้อนี้เริ่มแดดแล้วพี่น้องเริ่มแดดเริ่มมีแดดเริ่มมีหยัง เริ่มมีแดดแล้ว หนาวอยู่3 มื้อ 4 มื้อ
นี่มันเข้าลงเพลงมันนะ
อืมอืมอืม
แม่ แม่มาคาวแล้วมันหยาดของมันหน่อยได้มันหน่อยสีดำน่ะมันหยาด พลาสติก
บ่อิ่มบ่
มันหิวมันหิวคือห้างมันบ่หิวคือห้างน่ะ
ก้มแล้วจังน้อยก็โดนเหลี่ยมเสาดอกโปกอยู่นะเฮ้ยนี่ใกล้ๆกันนึง อ่าคนเก่งคนเก่ง
แม่ นี่อย่าว่างกลางคือห้างเรื่องกลาง
กินได้มันพอ กลางมันพอหยำมั้ง บ้านเฮาก็จักสิหากินหยังพี่น้องเอ้ย มันหนาวแล้วแม่ลิงบ่ได้ไปเยี่ยงเขียดหลายมื้อละแต่เก่าน่ะไปเยี่ยงเขียดคองพอได้กินเยี่ยงเขียดเยี่ยงกระปูกระแป้ง
ตาม มีตะเข็บน้ำกัดพอชัยกัดลุงชัย แมวห้องน้อยเขาก็เอิ้นดุ้งบ่
อิหยังก็อึดช่วงนี้นะ บ่คือแต่กี้แต่กี้หากระป๋อมหาไข่มดแดงหาอิหยังคุมื้อนี้โอ้ย
เขาจะหันแม่จับบ่ได้
ทำไมมันเปลี่ยนไป ทำกิน
แล้วถึงเขาเหลือกเหลือกเบิดแหละ
อีกบ่ ลิงกินข้าวเก่งได้มักปลากระป๋องบ่อยลิง เอาน้ำให้น้องกินนะ เอาจอง จอง
ถ้าเปิดเรา หน่อยนะ ไม่หายบ่
ปิดนะ มันใหญ่ว่าจักลืม เอาน้ำมาไหม จอกบ่ได้ล้างตัวนี้นะ
ฮะ
จอกบ่ได้ล้าง อ่ะ
อืมอืม
เป็นบ่เล่นไม้จิ้มแขวแล้วมีแต่ไม้จิ้มแขวเลยบ่เก็บไปเตาจุดไฟ อิ่มแล้วลูกมาแม่ป้อนอีกไหม
ถ้าไปอิ่มบ่
เอากินมันอิ่ม แม่ใหญ่ก็ออกไปค้นพื้นกับพ่อใหญ่ยันเที่ยงพุ้นจั่งสิมา ตอนแรกแม่ลิงว่าสิไปแต่เช้า
แม่กินข้าวแล้วแล้วก็ไม่ได้อ้วนบ่
ใหญ่ไวๆอ่ะแข็งแรงกินข้าวหลายก็แข็งแรง แม่ลิงว่าสิออกไปขายแต่เช้าพู้นแหละพี่น้อง บัดอันถ้าแม่ว่าถ้าพ่อผัดติดรถไถตดๆๆๆออกแล้วให้ออกไปค้นพื้นผัดว่า โอ้ <laughs> ก็เลยได้อยู่เอามีบุญกับลิงลิง ไปแล้ว ก็เลยว่า
แม่มามา
เอาให้มันลงอย่าไปจับมันนะให้มันลง
มันยิงกระดูกบ่
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนเพื่อน มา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 
แม่ลิงก็เลยว่าไปซะตอนบ่ายจั่งสิไปวะ
มา มา
ลงลง
มา
แม่ลิงว่าตอนเที่ยงจั่งสิไปแม่ลิงแม่บุตรมาแต่นาพู้นแหละ
แม่มามาเดี๋ยวมันลงเองได้
เออเอามันมีขาสี่ขา
มาขาวนะมันยากมันยากมันยากจนมันนั่งนะนะนะเขาก็เอาให้มันนั่ง
เบิ่งคักแท้ข้าวก็บ่จนบ่กิน
เอา มันกินข้าวอิ่มได้ไหมเขาเอาข้าวตอนเขาถือไว้
อืม อืม
มันหนักจริง แสบบ่ ข้าวอีดอก
อืมเบิ่งคักเลย
มันคนจะดูแม่
โอ้ยยำข้าวเลยลูก
เนี่ย
เบิ่งจนบ่ได้ พับ หน่วยกระตา
แม่เธอยังคือรถเนี่ย
พยายาม นี่
นี่ให้แม่บอก
เงินหน่อยอยู่
โอ้ยลง แม่ เอาไปลงนะแม่ไปจับมัน
มันค่าเหนือมันจะเป็นกันไหม อ่า
แม่ โอ้ยแม่ มาบังบุลง
อ่า
ลงลง
แก้มต้น
เนี่ยมันติดเนาะเขา นี่นะ
อ่ะกินน้ำกินน้ำอันนี้กินน้ำ
โอ้ยเขามาไม่ชอบ ลูกแม่ คุณ ทำไมไปแบบนี้
อืม อ่า
เออ มาบางเลยเหยียบ เบิ้งไปแบบแม่
อืม
หมานี่มาขาดับนี่นะ
อืมกระบวน
มันนี่มัน
เอามามา
เหยียบ
อ่า
ขาเฮานักกระเดียเลยล่ะมีเหล็กเงา
อ่า อืม
ลงแม่ลง ไปซื่อ
มันมีอยู่นะ ตาบมันหลด ไอ้วะค่ะ เนี่ย ไอ้วะค่ะ
มา
พยายาม เงยขึ้นมากินข้าวลูก เงยขึ้น นี่นะเงยมาเบิ่งปลาลุงนี่นะตัวภาษีก้มให้เขาเบิ่งอยู่ ปลาลุงก็บ่เห็นแหละ อย่าวนกินอิ่มแหละ ลงไปอยู่ลุ่ม
อืม
โอ้
ถ้านั่งกินเขาก็ได้ไปได้กินซ้ำ
เอากินกิน อ่ะมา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  บังละ หลาเอ้ย หลา บักหลาแม่เอ้ย คันได้ก้มอยากได้หน้าใดหน้านั้นพี่น้องเอ้ยคันได้ก้มแล้วก็ได้ก้มอยู่หัน เจ้าสิไปจับหัวเงยขึ้นมานี่ก็บ่ได้ บ่เอาอีก อ่ะ เอาลิง หลายๆใหญ่ไวเลี้ยงน้อง ช่วยเลี้ยงน้อง
แม่กินข้าวคำเบิดก็อยากเบิดบ่
กินหลายๆช่วยเลี้ยงน้อง ใหญ่ไว น้องก็เอาแต่ใจเด้อบัดนี้ อ่ะหลายก็กินหลายๆใหญ่ไวอ่ะ อ่ะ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  เก่งเก่งเก่ง เล่นเขาเว้ย นี่ไง ลมอะ มาเป็นลมเย็นบ่ ลมมาแล้วเย็นบ่ มาขึ้น ขาวอย่าเลาะลายลูก ลงอยู่ลุ่มพู้น เลาะทั่วเฮือน
เราไม่อยากเห็น
นี่นี่นี่อันนี้นี่แม่ป้อนนี่แม่ป้อนนี่ แม่ป้อนเนี่ย เลย แม่อลิงเนี่ยกินข้าวเก่งเก่ง ลิงข้าวเก่งเก่ง ตอนแรกก็คำบักใหญ่บักใหญ่บัดนี้ก็คำน้อยลงน้อยลง
โอ้โห ห้องคุยแม่ <laughs> อยากค่ะ
กกขาใหญ่เลยลูก
อ้าว
ขาใหญ่ๆ
แช่แม่กินข้าวเบิ้ลได้อิ่มแล้วแค่การเบิ่งบ่ แต่ก็มีบ่มัน
อ่า
กินข้าวที่ได้เด้อ แค่กันนี่นะ
อ่ะ
บ่กินอ๋อทำมาเดี๋ยวว่าทำมาเดี๋ยวเบิดแม่
อืม มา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 อาลิงอามามาซะลิงอามามาซะอาลิงอามามาซะ อาลิงอามามาซะ อาพอซะ บ่กินแล้วพอ โอ้ยอย่าคายออกมา กินเข้าไป เจ้ากันเนาะ บาดบ่อยากเลยคายออกมาจนหมด
แม่เขาเอาน้ำดื่มให้เด็กๆกินเขา
หยัง
กวดเจี๊ยบนะเป็นพิโล เขาไม่ได้เป็นสำหรับขวดตัวเนาะ มันไม่ได้มีจริงเนาะตุ๊กตาแบบนั้น
กินมะม่วงก่อน หอม
ดมนะเออดมนะ
ดมดิ
หอม
หอมน่ากินมากเลยอ่ะ นี่มีคนอยากนำ
คือมีบุญไงอยาก
มีบุญอยากนำนี่ บ่ให้กินน้ำดอก อ้าว <laughs> นั่น
มามามา
นะลิงก็กินของเพิ่นนะ นะลิงกินของเพิ่นนะอากัด กัดนะ นะ
อีกแล้ว มักม่วงลายอย่าท้องแตกเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ สุกหลายๆเด้อให้บักหลาได้กิน สุกหลายๆเด้อให้บักหลาได้กิน อ่ะ กินน้ำ ถ้าแม่ว่าสิเอาไปขาย สิเอามะม่วงสุกไปขาย หาหกหมากเลยพี่น้อง20 บาท โอ้ยไม่เลี้ยงว่ะเอาไว้ให้ร้านกินซะร้านกินเป็นเถอะ เพราะว่าอัน
แม่
มันก็ยังเพราะว่าอัน ตอนแม่ลิงไปซื้ออยู่ตลาดปากซองนะโลละ50,000พี่น้อง50,000นี่มันก็สิตกอยู่80 บาทพู้นแหละ น่าสิ80 บาท สามหมาก นี่สามหมากโลพี่น้องเอ้ย สามหมากโล80 บาท บัดนี้ก็เลยมันของผู้เจ้าเป็นแล้วก็ เอาไว้ให้พ่อใหญ่กับหลานกินกับข้าวไผอยากก็กิน
เอาขาวเบิดเลย
เอากินบ่เนี่ย กินบ่เนี่ย กิน
น้ำ กล้วย กิน อิ่มแล้ว
ก็เลยว่ามันมีอยู่ในต้นมันสุกแล้ว ก็เลยว่าให้หลานกิน มื้อนี้ก็ยาวแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่ลิงก็ขอปิดคลิปแล้วเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมีบุญกับลิงลิงแหน่เด้อ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี บ๊ายบาย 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 <laughs> บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย <laughs>